สวัสดีเพื่อนๆ คลิปนี้มาแชร์ความดีใจ ความแฮปปี้ ความภาคภูมิใจกันค่ะ เช้านี้ได้รับข่าวดีนะคะ ลีน่าสอบผ่านภาษาไอซ์แลนด์แล้วค่ะ เก่งมาก เธอเก่งมาก นี่นะคะ <sighs> มีความสุขมากวันนี้แฮปปี้มาก ดีใจมากๆเลยนะคะ แล้วก็ภูมิใจในตัวเองมากๆ ไม่รู้จะว่ายังไง รู้สึกแฮปปี้มากเลย ดีใจอะค่ะ คือเป็นอะไรที่แบบว่าสมกับความตั้งใจพยายามของเราเพื่อนๆ ลีน่าเรียนได้ประมาณปีหนึ่งก็ไปสอบ เข้าเกือบทุกคลาสเลย ที่ครูให้เข้าแบบเข้าทุกคลาสนะคะ ช่วงแรก แล้วก็ด้วยความอยากรู้ด้วยแหละนะคะ ด้วยความที่แบบกระเสือกกระสนเองด้วยอะไรใดๆนะคะ ก็วันนี้ก็มาถึง ดีใจมากค่ะ แล้วก็อยากมาแชร์ความรู้สึกโมเมนต์นี้ให้เพื่อนๆนะคะ เป็นแรงบันดาลใจให้ ไม่ว่าใครที่กำลังจะไปสอบหรือว่าเรียนอยู่ขอให้เพื่อนๆประสบผลสำเร็จ แล้วก็สอบผ่านทุกคนนะคะ เหมือนกันนะคะ แล้วเราก็จะได้อยู่ที่นี่ทำงานพักอาศัยอยู่กับแฟนอยู่กับสามีคนที่เรารักได้แบบสบายๆ ไม่ต้องกังวลอะไรมากนะคะ ก็อยากมาแชร์นะคะเพื่อนๆ หวังว่าเพื่อนๆจะ enjoy โมเมนต์นี้ไปด้วยกันนะคะ